สวัสดีครับผมวันนี้ทีมงานรถไถมินินะครับจะมารีวิว สาลี่มินินะครับผมที่ทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนตัวรถนะครับผมที่จะขายแยกก็คือสาลี่แล้วก็ ล้อยางครับผมแล้วก็ตัวคาดนะครับผม เดี๋ยวกล้องเข้ามานิดนึงครับมาดูล้อยางนิดนึงล้อยางนี่เราทำขึ้นมาเองครับเป็นดอกยางวิบากนะครับผมเพื่อใช้งานได้ในสำหรับถนนคอนกรีตแล้วก็ถนนทาง ลูกรัง ที่แข็งๆนั้นนะครับผม เอาละครับหลังจากว่างเว้นจากการทำสาลี่นะครับผมทีมงานรถไถมินิก็ได้ทำ รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับผมโดยใช้เครื่องยนต์เดียวกันที่ติดตั้งกับ ตัวรถไถนี้นะครับผมก็ตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามชมรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับผมได้ที่เพจ ซุปเปอร์ไบค์ไทยทำนะครับผมแล้วก็ ในส่วนที่การค้นหาใน YouTube นะครับผม เป็นชื่อว่าซุปเปอร์ไบค์ไทยทำนะครับผมใน YouTube ค้นหาได้ครับผมติดตามผลงานได้ที่นั่นเลยครับสำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้ครับ เอาละกลับมา เดี๋ยวจะสาธิตสาลี่ให้ชมนะครับผมสาลี่ตอนนี้รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ300กิโลกรัมนะครับผมเป็นสาลี่เหมาะสำหรับการขนปุ๋ยขนหญ้าขนอะไรเข้าสวนนะครับผม ใช้สำหรับเวลาเก็บข้าวเก็บอะไรก็ได้ครับถ้าในกรณีที่เก็บข้าวนี่ก็คือเราต้องใช้ล้อเหล็กครับผมแล้วก็ ในทุ่งนานี่เก็บข้าวได้สบายๆเลยครับผม เอาละครับเดี๋ยวสาธิตให้ชมเลยนะครับผมสาลี่ตัวนี้นะครับผม ล้อเหล็กนะครับผมถ้าซื้อในราคา 16,000 บาทนะครับผมจะได้ชุดของล้อเหล็กนะครับไม่ได้ล้อยางนะครับ 16,000 บาทครับได้เครื่องยนต์ใหม่ครับได้ล้อเหล็กนะครับแล้วก็ได้ผาน ที่ท่านจะได้นะครับในราคา 16,000 บาทได้ผาน2ชิ้นนี้นะครับผม2ชิ้น นะครับ ในส่วนตัวคลาดนี่นะครับขายแยกนะครับผมตัวนี้คือขายแยกในราคา 1,500 บาทครับผม ก็ในส่วนล้อยางนี้ ล้อเหล็กนี้นะครับล้อเหล็กก็คือจะได้ติดกับตัวรถเลยครับผม เดี๋ยวสาธิตให้ชมเลยนะครับ